ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูพริกม่วง นี่สีม่วงพริกขี้หนูสีม่วง แล้วก็นี่สีสวยสวย ดูเขาสุกแดงจะเป็นอย่างเงี้ย จะออกแดงส้มๆ ค่ะเดี๋ยวดูพริกดกนรกแตกเนาะมันจะมีสอง สองแบบ เม็ดมันจะเรียวๆนี่เป็นแบบนี้แล้วก็เม็ดสั้นๆนี่สั้นๆนี่ สุกแดงก่อนจะสุกแดงก็จะเป็นสีเหลืองสีส้มเนาะ แล้วก็แดงเข้ม ค่ะต้นนี้ก็จะเหมือนกันเนาะ สีเหลืองสีส้มแล้วก็มาสีแดง สีแดง เม็ดเขาจะ ยาวๆเรียวๆเล็กๆรู้สึกว่าพันธุ์นี้ก็จะเป็นเม็ดสั้นๆ สั้นๆ สั้นๆแบบนี้ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวเด็ด มันจะเนี่ยมันจะต่างกัน ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นพริกเหลืองพริกเหลือง น้องการ น้องการชนบทญี่ปุ่นให้มา เม็ดเขาจะห้อยลงเนาะไม่ชี้ฟ้า แต่น้องเขาว่ารสชาติเผ็ดดกเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเผ็ดไหม เดี๋ยวเช็คดูกันเนาะ อันนี้เป็นแค่เม็ดเขียวเดี๋ยวจะแตะลิ้นดู เผ็ดกลางๆ ค่ะดูต้นนี้ก็จะเป็นพริกชาวเกาะ เกาะโอกินาวาเม็ดเล็กๆพริกขี้หนูขาว เม็ดเล็กๆเผ็ดดีเหมือนกัน แต่หอมสู้กะเหรี่ยงไทยไม่ได้บางคนก็เรียกกะเหรี่ยง คนไทยเห็นสีขาวปุ๊บเรียกกะเหรี่ยงจริงๆมันไม่ใช่กะเหรี่ยงนะ มันไม่ใช่เลยแหละ รสชาติเผ็ดเผ็ด เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยแหละ โยชิดามิซึกิเดสนะ เอาลูก ใส่ตะกร้า เรดนะ อากาศนะ มิซึกิอย่าดึงดิลูก
ん
อย่าดึงดิลูก
何が
นี่ นี่นี่นี่โคเลโคนี่นี่โคเลโคยัตเต
グって何ですか？はい。
มาคารุนี่โคยัตเต
はい。これいつまでやる？
ซื้อมาไหน
違う、いつまでやるのか。これいつまでやる？
บอกกึ่งมาช่วยมามาเก็บนะ จะรอดไหมเนี่ยเก็บพริกเนี่ย เก็บพริกแม่มาเนี่ย นี่ต้นนี้ลูกต้นนี้อากะ ต้นนี้ จะรอดไหมเนี่ย ผู้บ่าว เก็บสองมือดิลูก สองมือเก็บลูก เก็บมือเดียวไม่ได้ เดี๋ยวต้นพริกมามาบกเข็น นี่ เก็บอย่างนี้เก็บอย่างนี้
草が邪魔だから。
เอามามือน่ะเดียวโฮ โนโนโน
ん
โคเนเท อ่ะโคโคเนซาฟาโนโทเดเทโจได
これどうやってやる？で、手ちょうだい。
อ่าเทโจไดโทเดโทเตเออ นี่ จับนี่จับนี่ คนใหม่มิตกี้ยาตาโคตงะอารุนะ
わかんない。
ตั้งนิ่งใหม่นะ
そうなの。じゅうだ。
ยงเลงเซน่ะนะลูก
うん。
ได้ถึงกิโลไหมอีกี่กิโล
うん。
อีกี่กิโลเซงเองเด้สน่ะนะ
いちキロせんえん。
เออบอกถึงเซงเองเมื่อเรา
わかった。
นะ
うん。
มิทิกี้อย่าดึงดิลูกต้นพริกมามาหักนะ นายบุกเข็นนะ อุเรจตะนะ ได้ยังบุ ทักสั่งเฮ้ยไหนไหนมามาดูหน่อยอู้มามาดูหน่อยไหนนะมามาดูหน่อยโอ้โหมิสกี้เก็บได้เยอะไหมเนี่ยเดี๋ยวดูให้ดูให้ดู ให้ดู <laughs> มีแต่ใบ <laughs> เดี๋ยวมามาต้องไปซ่อม มีแต่ใบ <laughs> เดี๋ยวต้องซ่อม ไปซ่อมอีก โอเค ใครดี ค่ะให้ดูตะกร้านี้เป็นพริกน้อย พริกธรรมดาไม่ใช่พันธุ์ผสมอะไรหรอก ไม่ใช่พันธุ์ตลาด เป็นพันธุ์พื้นบ้าน ทำน้ำจิ้มก็โอเคนะ จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วอะไรได้หมด แล้วก็ทำน้ำพริกกะปิก็โอเค รสชาติก็ใช้ได้ พริกมันจะเป็นแบบว่าอะไรนะ หัวโตๆ แล้วตรงปลายมันจะมันจะแหลม ไม่รู้ว่าสายพันธุ์พริกอะไร แต่ว่าเห็นพี่คนไทยก็เรียกว่าพริกแด้พริกน้อย บางคนก็เรียกพริกขี้หนูสวน ไม่ใช่หรอกขี้หนูสวนมันจะเม็ดแคะ นี่เม็ดเล็กๆ ก็โอเค ปลูกมาได้ โอ้ยสิบกว่าปีแล้ว มีแต่ขายพันธุ์นี้ พักหลังๆก็มาเป็นซุปเปอร์ฮอต แล้วก็อ่าพริกอะไรนะ พริกกะเหรี่ยง แต่ลูกค้าที่เขาชอบพริกนี้ก็มี ก็ยังยังคงปลูกเหมือนเดิม โอเคกลับบ้าน ยุงเยอะ นี่หกโมงครึ่งละ